สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาท วันนี้นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับ ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับ จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คครับ จะลงสนามกันในวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มนะครับ ความน่าสนใจในเกมนี้ก็คือเชลซีเนี่ยสะดุดมา สาม เกมติดต่อกันแล้วนะครับ ก็เสมอเอเวอร์ตันแพ้ฟูแล่มแล้วก็แพ้อิปสวิชทาวน์ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เชลซีจะสามารถยูเทิร์นฟอร์มกลับมาให้ดีเหมือนเดิมได้หรือเปล่า เพราะว่าก็มีโอกาสจะหลุด top four เหมือนกันนะครับ อย่าลืมว่านิวคาสเซิลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ลงสนามในสัปดาห์เดียวกัน มีโอกาสจะแซงหน้าเราได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวในคลิปนี้ครับก็คงจะพูดถึงความพร้อมทั้งสองทีมนะครับ line up ที่คาดว่าจะลงสนาม แล้วก็มีอัปเดตเรื่องการแถลงข่าวของมาเรสกาด้วย เดี๋ยวติดตามทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับใครอยากสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลนะครับก็แนะนำเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ด้วยนะครับอ่ะไปว่ากันถึงความพร้อมกันหน่อยฮะฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยจริงๆช่วงหลังเนี่ยก็ฟอร์มค่อนข้างจะฟื้นกลับมาแล้ว ถ้าจำกันได้เชลซีเนี่ยเจอพาเลซในนัดแรกที่เดอะบริดจ์เนี่ยเชลซีไปเสียแต้มจากพาเลซครับเกมนั้นเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งผมจำภาพวันนั้นได้เลยเพราะว่าเป็นเกมที่เชลซีเนี่ยควรจะชนะคริสตัลพาเลซแบบแบเบอร์ด้วยซ้ำต้องต้องบอกงี้ฮะว่าที่ผ่านมาเชลซีเนี่ยไม่ว่าจะเจอทีมไหนเนี่ยเชลซีมักจะมีสถิติในการชนะคริสตัลพาเลซอ่ะมากเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่าทีมอื่นๆนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยที่เราคิดว่าเราจะได้สามคะแนนแน่ๆเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเราทำได้เพียงแค่เสมอกับพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นเกมนี้มาเยือนที่เซลเฮิร์สพาร์คก็ไม่ง่ายแน่นอนนะครับก็ไปดูเเรื่องของเจ้าถิ่นก่อนครับสภาพความพร้อมกันหน่อยฮะฝั่งของคริสตัลพาเลซนี่จริงๆ ก่อนหน้าที่จะเจอกับเชลซีเนี่ยพวกเขาเพิ่งเก็บชัยชนะเอาชนะเซาแธมป์ตันมาสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็สองเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ด้วยก็พาเลซเนี่ยหลักๆก็คือชาโลบาครับที่ลงสนามไม่ได้เพราะว่ายังเป็นสัญญายืมตัวกับเชลซีที่เหลือก็มีมาเทอุสฟรังซาอดัมวอลตันที่เจ็บนะครับรวมไปถึงร็อบโฮดิ้งที่ไม่ได้อยู่ในทีมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาน่าจะอยู่ที่แผงเกมรับก็อาจจะเป็นคริสริชาร์ดได้ลงมาเล่นกับแม็กซองราคัวแล้วก็ข่าวดีก็คือเขาได้มาร์เกฮีกลับมาก็เป็นอดีตเด็กในอะคาเดมี่ของเราด้วยนะครับก็ไปดูสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของพาเลซครับคาดเดาไม่ยากประตูเนี่ยเป็นดีนเฮนเดอร์สันแน่นอนนะฮะเกมนัดแรกโอ้โหเซฟอุตลุดเลยเกมรับหลังสามเนี่ยน่าจะเป็นคริสริชาร์ดมาร์เกฮีแล้วก็แม็กซองลาครัวดูแล้วไม่น่าพลาดจากตรงนี้วิงฝั่งซ้ายเป็นไทเรกมิเชลครับขวาเป็นดานิเอลมุนยอสมิดฟิลด์คู่กลางเป็นเจฟเฟอร์สันเลอร์มาครับเล่นกับวิลฮิวช์นะครับนี่ก็กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์แนวรุกเนี่ยมีเอเบริชิเอเซ่อิสมาอิลาซาแล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้านะครับส่วนฝั่งของเชลซีเนี่ยมีการแถลงข่าวไปเมื่อวันศุกร์หัวค่ำที่ผ่านมาหลักๆผมว่าน่าจะเป็น ตัวเจ็บเดิมๆพวกบาเดชิลที่เจ็บนะครับแต่ว่ามีอัปเดตเรื่องของโฟฟาน่าเข้ามาว่าน่าจะปิดเทอมยาวเรียบร้อยครับอาการบาดเจ็บที่ hamstring เนี่ยเป็นอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงกว่าที่คาดไว้ เพราะฉะนั้นทำใจได้เลยฮะฤดูกาลนี้เชลซีอาจจะได้เห็นคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นโทซินกับโควิลหรือโควิลกับบาเดชิลหรืออาจจะมีดิซาซี่สลับมาบ้างแต่ว่าปัญหาหลักๆคือเวสลีย์โฟฟาน่าที่เจ็บปิดเทอมยาวไปแล้วนะฮะเรื่องของ hamstring ที่เหลือก็มีมิเคโลมูดริกที่ติดโทษแบนอยู่จากเรื่องของสารกระตุ้นนะฮะอัปเดตเรื่องของโรเมโอลาเวียที่กลับมานะครับก็น่าจะมีชื่ออย่างน้อยเป็นตัวสำรองรวมไปถึงริสเจมส์ครับอัปเดตก็ล่าสุดกลับมาได้ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะสตาร์ตตัวจริงหรือเปล่าอีกคนที่สลับหายไปก็คือคีแนนดูสรีฮอลกับคานิชูกูเมกาซึ่งสองคนก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับไปดูสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของเชลซีครับไม่น่าจะมีการ rotation เหมือนเกมที่เจออิปสวิชทาวน์แล้วนะครับถ้า rotation อีกก็น่าจะต้องโดนด่าพ่อแล้วล่ะสำหรับมาริสกาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับขวาเนี่ยน่าจะใช้มาโลกุสโตนะครับก็อย่าไปทะลึ่งใช้ดิซาซี่อีกนะครับก็ถ้าเจอเอเบริชีเอเซ่ก็ปลายฉีกเลยนะครับปลายไข่นี่แหละฉีกแน่นอนซ้ายเป็นมาร์คูคูเรยาเซนเตอร์น่าจะเป็นโควิลกับโทซินอาดาราบิโอโยนะฮะมิดฟิลด์คู่กลางก็เอนโซ เฟร์นันเดสกับมอยเซสไกเซโดแนวรุกครับเปโดเนโตโคพาเมอร์จาดอนซานโชแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์จากฮูสกอร์พูดง่ายๆว่าหลังจากเจออิปสวิชทาวน์สอนเชิงนะฮะมาเรสกาไม่กล้า rotation เลยฮะจัดชุดเต็มเลยเนโต้พาเมอร์ซานโชแล้วก็แจ็กสันคือถามว่าสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งตรงไหนบ้างเนี่ยผมว่าอาจจะขวาเนี่ยอาจจะลุ้นมีเซอร์ไพรส์อาจจะได้เห็นริสเจมลงเล่นก่อนมาโลกุสโตเป็นไปได้เหมือนกันครับส่วนที่เหลือก็อาจจะถ้าเป็นไปได้อาจจะได้เห็นลาเวียลงเล่นกับไกเซโดอ่าพักเอนโซหรือเปล่าแต่หลักๆผมเชื่อว่า squad ที่เห็นจากฮูสกอร์ น่าจะเป็นชุดนี้ครับผมว่าคงไม่หนีจากนี้เท่าไหร่นะฮะทีนี้มาดูเรื่องของสถิติที่น่าสนใจนะเป็นข้อมูลที่ผมทำไว้ในรายการ Before the Game นะครับก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ยี่สิบแปด เกมหลังคู่นี้เจอกันนะคุณลองคิดภาพนะยี่สิบแปดเกมเนี่ยแสดงว่ามันต้องผ่านกี่ฤดูกาลคู่นี้มีเสมอแค่เกมเดียวนั่นคือเกมล่าสุดที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่ชนะก็แพ้ไปเลยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเชลซีชนะ เอ่อพาเลสเนี่ยเคยแพ้เชลซีมาสิบสามเกมติดต่อกันก่อนที่นัดล่าสุดจะเสมอ หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสถิติเริ่มมีสั่นคลอนเหมือนกันนอกจากนี้ครับเชลซีเนี่ยชนะสิบสองจากสิบห้าเกมในการเยือนพาเลสคือมาเล่นที่เซลเฮิร์สพาร์คเนี่ยเชลซีทุบตลอดขณะเดียวกันก็เขาบอกว่าพาเลสเนี่ยประตูที่ได้ส่วนใหญ่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งถือว่าเยอะนะฮะได้จากกองหลังนะครับก็ตีไว้ก็คือหกประตูจากยี่สิบประตูซึ่งนัดล่าสุดเทรโวชโลบาก็ทำประตูได้ด้วยแต่เกมนี้ลงไม่ได้นะครับก็ความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้ผมว่ามันไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่นอนโอเคสถิติเราอาจจะขี่คริสตัลพาเลซแต่อย่าลืมว่านี่เป็นช่วงที่เชลซีกำลังเป๋นะครับผมเคยบอกแล้วมันจะมีช่วงเวลาที่เชลซีเนี่ยเป๋แน่เพียงแต่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนกลับกลายเป็นว่าเชลซีมาเป๋ในช่วงที่โปรแกรมไม่หนักจำได้ไหมฮะเราเคยพูดกันในสิงห์บลูคาเฟ่ว่าเจอเอเวอร์ตันเจอฟูลแลมเจออิปสวิชทาวน์นะครับแล้วก็ เนี่ยมาเจอทีมอย่างพาเลสเนี่ยคิดว่าน่าจะเก็บได้กลายเป็นว่าจากที่เราควรจะได้เก้าแต้มเราเหลือแค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยผมไม่ได้หวังฟอร์มที่สวยหรูครับแต่หวังว่านักเตะจะกลับมาเล่นด้วยพลังใจที่มันไม่ห่อเหี่ยวแล้วก็มาเรสกาก็คงได้บทเรียนไปเยอะว่าเฮ้ยคุณอย่ามาทะลึ่งใช้นักเตะ rotation แม้กระทั่งเจอทีมอิปสวิชทาวน์ที่ไม่เคยชนะในบ้านเลยอยู่ในโซนท้ายตารางเพราะฉะนั้นขนาดคุณเจออิปสวิชทาวน์อ่ะคุณไป rotation คุณยังโดนสองเม็ดน่ะเพราะฉะนั้นเกมเนี้ย ผมว่ามาเรสกาคงกระตุ้นลูกทีมให้ให้เล่นอย่างเต็มที่แล้วก็จุดอันตรายของคริสตัลพาเลซซึ่งผมมีโอกาสบรรยายในฤดูกาลนี้หลายเกมเหมือนกันคือตัววิงแบ็คครับก็คือดานิเอลมุนยอสปีนี้เขาดีมากๆนะขณะเดียวกันเนี่ยตัวแนวรุกอิสมาเอลาซาก็เริ่มดีขึ้นตอนแรกเนี่ยมาเป็นตัวสำรองส่วนเอเบริชิเอเซ่เนี่ยเขาดีอยู่แล้วปีนี้ชองฟิลิปมาเตต้าก็ดูฟอร์มตกไปเพราะฉะนั้นตัวทีเด็ดของคริสตัลพาเลซเนี่ยอยู่ที่วิงขวาครับดานิเอลมุนยอสแต่โชคดีที่ซ้ายเนี่ยเรามีกูกูเรยาขณะเดียวกันปีนี้หลังสามของคริสตัลพาเลซเริ่มปรับตัวแล้วลงตัวได้การไม่มีชาโลบาถามว่าเขาเสียหายไหมผมว่าเล็กน้อยครับเพราะว่าที่ผ่านมาตำแหน่งเดิมเนี่ยเป็นของคริสริชาร์ดอยู่แล้วนะครับก็การเล่นกับลาครัวการเล่นกับเกฮีเนี่ยผมว่ามันเป็นหลังที่เริ่มลงตัวแล้ว เขาน่าจะมารับเต็มตัวแล้วรอสวนกลับโดยที่จะใช้ที่เด็ดที่ไดเนอร์มุนยอสผมผมอยากให้แฟนเชลซีจับตาดูดีเพราะว่าเขาไม่ได้มีลูกเล่นแค่เกมรุกครับจังหวะที่จะทิ้งตัวล้มในเขตโทษหรือเรียกฟาวล์หรือปั่นประสาทเนี่ยไดเนอร์มุนยอสทำได้ดีมากขณะเดียวกันตัวที่จะยิงเราเนี่ยมีอยู่คนเดียวก็คือเอเบริชีเอเซ่คือถ้าเอเซ่มีบทบาทเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าเราเหนื่อยแน่นอนขณะเดียวกัน ผมว่าเชลซีเล่นตามเดิมครับจากที่เคยชนะตอนนั้น เจ็ดแปด เกมติดๆกันผมว่าหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยโคพาเมอร์ฟอร์มตกแต่อย่าลืมว่าก็เปโดเนโตจาดอนซานโชก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ได้แย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเตะพาเลสไปรุมถึงโคพาเมอร์ผมว่าแม้กระทั่งตัวเอนโซ เฟรนเดสก็ดีนะฮะตัวที่ขนาบข้างอย่างซานโชหรือ ตัวอย่าง ทางเปโดเนโตเนี่ยก็น่าจะช่วยพาเมอร์ได้เยอะผมว่าจริงๆช่วงที่เชลซีฟอร์มตกเนี่ยไปอ้างว่าโคพาเมอร์ เอ่อไปเพราะโคพาเมอร์เล่นไม่ออกก็ไม่ถูกนะเพราะว่าอย่าลืมว่าด้านข้างอ่ะเรามีดีกว่าเยอะถ้าเป็นสมัยก่อนขวาเป็นสเตอร์ลิงซ้ายเป็นมูดริกถ้าโคพาเมอร์เล่นไม่ได้ซ้ายขวานี่ตื้อบอดไปเลยแต่เนี่ยเรามีอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมเชื่อว่าการสตาร์ตตัวจริงของนิโคลัสแจ็คสันก็น่าจะมีผล กับเกมรุกพอสมควรผมว่าตอนนี้มันมันเริ่มตอบคำถามชัดเจนว่าทำไมมาริสกาถึงเลือกใช้แจ็คสันก่อนคริสโตเฟอร์เอคุนคูเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เราจัดชุดใหญ่แล้วยิ่งเป๋มาด้วยนะฮะมีโอกาสเหมือนกันที่เราจะสามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้แต่ย้ำนะครับไม่ใช่เกมง่ายเพราะพาเลสเนี่ยช่วงนี้ฟอร์มกำลังฟื้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วก็แฟนบอลเนี่ยโหกระหึ่มแน่นอนผมว่ามันจะเป็นเกมที่เชลซีถ้าชนะก็เบียดครับเหนื่อยครับไม่ใช่เกมง่ายเพียงแต่ว่า เชลซีเหนือกว่าทุกกระบวนท่าอยู่แล้วเพียงแต่เชลซีจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ไหมจะเป๋คำว่าเป๋ของผมเนี่ยหมายถึงว่าสภาพจิตใจด้วยนะครับหรือว่านักเตะ มีการท้อใจหรือเปล่าก่อนเกมไปเจอแฟนบอลของคริสตัลพาเลซกดดันเจอช่วงเวลาที่เอเบเรชีเอเซ่เลี้ยงใส่อ่ะ กุสโต้ไหวไหมอ่ะเราเปลี่ยนตัวช้าหรือเปล่าอย่างแมตช์ล่าสุดที่เราเจออีสวิชทาวน์นี่ต้องใช้คำว่ามาริสกาปิดผิดหมดเลยอ่ะตั้งแต่จากสิบเอ็ดตัวจริงจนกระทั่งเปลี่ยนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในระหว่างเกมเนี่ย ก็เป็นการดวลกันของโอลิเวอร์กลาสเนอร์กับมาเรสกานะครับว่าใครจะเปลี่ยนตัวได้เก๋ากว่ากันอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าถ้าสมมติแจ็คสันเล่นไม่ได้ไม่ใช่มาเปลี่ยนเอ็นคุนคูนาทีแปดสิบเปลี่ยนเจ้าฟิลิกแทนซานโชนาทีแปดสิบห้าเงี้ยมันไม่เกิดผลเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในระหว่างเกมอ่ะจะมีการ ดวลกึ๋นกันแน่นอนซึ่งผมว่ากลาสเนอร์ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่ใช่เกมง่ายครับแต่ผมบอกแฟนเชลซีภาวนาให้ทีมได้สามคะแนนไปก่อนให้มันพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปก่อนคือถ้า feeling เอ่อเชลซีได้สามคะแนนเนี่ยมันจะกลับตาลปัตรเลยอย่างที่ผมบอกมันจะยูเทิร์นทันทีครับแต่ถ้าเกมนี้ทำได้แค่เสมอเนี่ยมันมีโอกาสจะจะเป๋ต่อเนื่องนะครับคือเชลซีนัดต่อไปเนี่ยอาจจะเจอบอร์นมัธเจอในบ้านก็จริงแต่บอร์นมัธช่วงหลังก็ฟอร์มดีขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมสำคัญนะครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เชลซีจะสามารถยูเทิร์นกลับมาได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าคู่นี้ผมว่า เชลซีน่าจะเอาชนะได้ครับผมมองไปที่ สองหนึ่ง ผมว่าเกมรับของพาเลสหลังสามบางทีมีจังหวะที่แม็กซองลาครัวที่ว่าเล่นดีๆก็มีหลุดบ้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าเชลซีน่าจะพอเฉือนได้แต่ว่าคงอาจจะแค่ประตูเดียวอ่ะอาจจะ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ยแต่โอกาสจบ สองหนึ่ง มีมากกว่านะครับอ่ะนี่เป็นทัศนะที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนใครอยากสนับสนุนช่องสามารถ donate ด้วยการเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงก็คือก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับพาเลสนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ